กราบสวัสดีกับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียบอยซอย อีกแล้วครับผมนะวันนี้เราอยู่กันกับเกม Medusa นะจากค่าย PG นะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเฮียบอยซอยถี่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่นะที่ไม่เคยเล่นกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับเกมนี้เกม Medusa นะมันมี2เวอร์ชันนะ ลองดูก่อนอันนี้อ่ะ6บาทยาวๆไป ทุน485บาทนะครับ bet 6บาทไปยาวๆ bet 6บาทไปยาวๆนะจ๊ะ bet 6บาทไปเรื่อยๆเราจะลุ้นเข้า free spin กัน ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ก็ผมเคยลองเข้ามาเล่นแล้วคร่าวๆนะครับก็ถือว่าเข้าง่ายอยู่นะวันนี้เรามาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งกับทุนที่เหลือมาจากครั้งที่แล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะครับผม แตก60แตก6บาท40นะครับได้40มาดูกันวันนี้จะได้กำไรเท่าไหร่กับเกมนี้นะจ๊ะ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าลุ้นเข้า free spin ลุ้นเข้าโบนัสที่เป็นแบบ เหมือนกับ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเทพและหมูมาจุตินะแล้วก็ มีได้จูบจากเมดูซ่าอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็สนุกดีลองเข้ามาเล่นดู แล้วก็เขาค่อนข้างจ่ายง่ายนะรู้สึกจากที่ลองเล่นนะเนี่ยมันก็แตกเรื่อยๆนะครับ มาดูกันทุน400กว่าบาท480จะได้กำไรเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ลุ้นให้เข้าไอตัวผู้หญิงนะตัวหน้าผู้หญิงนี่จะเป็นแบบตัวแพงที่สุดเลยโอ้โหเป็นไงล่ะเคเกือบเต็มกระดาน โอ้86 บาท ไปครับตอนนี้ยังไม่ได้กำไรนะเรากดไปเรื่อย นะช่วงหลังๆนี่เฮียลองมา bet แบบว่าไม่เดิน bet ดูบ้างนะเป็นไงล่ะเนี่ยโอ้โห300นี่ฮะหน้าผู้หญิงเข้าเป็นไงฮะ โอ้ยของดี รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย นะไป เรื่อยไปเรื่อย คือหลังๆเนี่ยเฮีย bet แบบว่าลอง bet แบบไม่ปรับไม่เดิน bet ดูบ้างนะแล้วก็เล่นไปเรื่อยแต่ว่าเปิดเทอร์โบ ทุกเกมที่เฮียลองเล่นเนี่ยจะลองเปิดเทอร์โบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ นี่ครับโพไซดอนเนาะโพไซดอนเข้า แล้วเขาก็จะเปลี่ยนแบบว่าให้มันเรียงอ่ะนี่ได้มา20 แล้วแต่อารมณ์มันนะมันจะเข้า คือเฮียได้ตารางนะครับของเว็บที่เฮียเล่นมา แล้วเขาก็แจกแบบว่า เกมนี้ควรเล่นเวลาไหนเวลานี้ควรเล่นเกมไหนนะครับแล้วก็ อยากจะมาฝากเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดใครที่อยากได้เนี่ยทางเว็บเขาก็มี แจกให้อยู่นะสำหรับคนที่อยากได้ใครที่บอกว่ามาจากช่องเฮียบอยนะครับแล้วก็ สมัครเข้าไปในลิงก์เนี่ย เดี๋ยว ขอโทษ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวให้ทางแอดมินทางเว็บเนี่ยเขาส่งตัวตารางอันนี้ให้ นะครับไม่งั้นก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับว่ามีสูตรที่แจกไหมมาจากช่องเฮียบอยซอยถี่ย้ำนะว่าจากช่องเฮียบอย ไป อุ้ยบางทีมันก็เข้าเยอะมันอยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะ ตอนนี้600นะครับ600บาทนะ ได้กำไรมานิดนึง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครที่อยากได้สูตรนะอันนี้เฮียก็เล่นตามสูตรเขานะมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่นเกมไหนก็ลองเข้าไปเล่นดู นะบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้านะแล้วแต่จังหวะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ ใช้เป็นแนวทางได้แล้วกันนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับแล้วก็เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กๆโอ้โห มารอลุ้นเข้า free spin เข้า free spin หน่อยเร็วเฮ้ย เข้า free spin หน่อยเฮ้ย นี่ครับเนี่ยเป็นไง เป็นไงโพไซดอนกูเข้ารู้เรื่องเลย วิ่งไปวิ่งไป143 บาท <laughs> พอได้กรุบกริบพอได้กรุบกริบนะ700นะครับตอนนี้นะกำไรมาแล้วประมาณ เกือบ300นะ เรามา480นะ480กว่าบาท เนี่ยให้ลุ้นเข้าหน้าตัวละครแบบนี้นะครับ ไป โอ้ย เฮียสงสัยจะไม่สบายนะแต่ไม่เป็นโควิดนะ ไปตรวจมาหลายรอบนะ แทงจนจมูกนี่จะบานหมดแล้ว ช่วงนี้กักตัวก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะครับเล่น เกมเล่นสล็อตอะไรไปเรื่อยรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วจ้า <laughs> โอ้ยวิ่งไปวิ่งไปลูก110 บาทนะ110 บาทครับตอนนี้ก็ไป8จะ800นะ788 บาท เข้า free spin ไปทีวะเข้ามาอีกแล้วรางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตเป็น mega ไปครับ100ครับ เนี่ยฮะหน้าผู้หญิงนะเมดูซ่าเราเข้านะครับ ก็จะเป็น scatter มาหน่อยเร็ว รอลุ้น scatter เนี่ย ช่วงนี้โควิดกักตัวก็หาอะไรเล่นไปนะครับแนะนำเลยสำหรับเว็บนี้ก็แตกดีอยู่แล้วก็เฮียเล่นมาตั้งแต่เริ่มเลย ก็เขาก็จ่ายจริงนะครับแล้วก็ ไม่ช้านะ ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ว่องไว บางทีอาจจะมีติดขัดเรื่องของ ระบบสัญญาณระบบอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ก็พอรับได้ครับ ถือว่าดีเลยแหละเท่าที่เฮียเคยเล่นมานะ เกมนี้ถือว่าโอเค เว็บนี้ถือว่าโอเค นะ แนะนำนะ แนะนำ เฮ้ย อะไรโพไซดอนมาอีกแล้ว โอ้โห ได้เท่าไหร่รอบนี้ เมื่อกี้ 20 รอบนี้รางวัลก้อนโตจัดไป 48 บาทครับ พี่น้อง scatter หน่อยเร็วเร็ว scatter รอ scatter เนี่ย ถ้าเข้า scatter ปุ๊บนะ ผมเลิกเลย เพราะยังไงก็บวกเนี่ยตอนนี้ 800แล้วนะ 800 800 นี่กำไรมาเกือบเท่าหนึ่งแล้วกำไรมาเกือบเท่าหนึ่งแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขออะไรสัก 500 นะ เป็น 1,000 เลิกเลย สัญญาด้วยเกียรติของเฮียบอย <laughs> ไปครับ คือพอเฮียกดเทอร์โบอ่ะ เอาจริงๆนะ แม่งแทบจะไม่มีเวลาดูเลย รอแค่แม่งเข้าอย่างเดียว กดตึ้ง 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 นี่ไง ครึ่งกระดานไง ครึ่งกระดาน กดตึ้ง กดตึ้ง รอแม่งเข้าอย่างเดียว นะ อาจจะแบบไม่ได้พากอะไรเยอะนะ โอ้ย มาแล้ว ว้าว free spin หมุนฟรี10ทีไป ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดขัดเนี่ย ก็ต้องบวกแน่นอนแหละ ตอนนี้ 700 กว่าบาทนะ แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยเกาะๆอยู่ด้านล่างเนี่ย เขาก็จะคอยไปปล่อยวายนะ แล้วก็แถบข้างบนเนี่ยรู้สึกมันจะ บวกเงินให้นะ บวกเงินให้ทุกครั้งที่เราได้ หน้าที่เป็นหน้าผู้หญิง หรือว่าหน้าผู้ชายนะครับ ที่เป็นหน้าคนนะ มันจะรวมไปบวกเป็นเงินให้ข้างบน มาได้เท่าไหร่มาดูกันตอนนี้ 18 บาทแล้วนะ นี่ไงเรา นี่เรา เป็นไงเรา 148 บาท แหม เบ็ดแค่ไม้ละ6 บาทนะ ใครที่แบบเข้ามาเล่นแล้วเบ็ดเยอะๆนะ ผมว่ามีโอกาสบวกเยอะแน่นอน ไปครับ ไปครับ เหลือ6ครั้งครับ ไอหน้าคนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ รวมๆเป็นตังค์ให้บนโบนัสข้างบนนะครับ โอ้โห ไม้เลี้ยงอย่างนี้ ยังไงก็ต้องก้อนโต 50 50 คือก้อนโตของมัน ไปตอนนี้เราได้จาก free spin มา 230 1,000แล้วครับ รวม 1,000 แล้วนะ พอแล้วเนี่ย เฮียจบ free spin เฮียเลิกเลยนะ เฮียเลิกเลย เอาแค่แบบค่าขนมวันละ 400-500 พอ รางวัลก้อนโตจาก 32 บาท เว้ย ใครที่อยากลองเล่นก็เข้ามาลองเลิกเล่นดูนะครับค่าย PG ก็มีเกมเยอะมากๆแล้วก็ในเว็บนี้เขาก็มีอะไรให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เฮียจะเน้นทางสล็อตมากกว่า นะครับแต่บาคาร่าเอยบอลเอยหวยเอยอะไรไม่รู้แม่งมีเต็มไปหมดนะลองเข้าไปดู นะครับ เป็นไงเป็นไง นี่ไงรางวัลก้อนโต72บาทครับ เบ็ดเสร็จนี่รวมมาได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยจากการเล่น free spin 300นะ300นะ ข้างบนเห็นป่ะ บวกไป180แล้วเป็นเงินโบนัส เนี่ยโถพอเลิกเลิก เลิกแล้วเลิก ตาสุดท้ายขอหน่อย ขอหน่อย เอาไปเอาไป จัดไป พอได้นะนิดหน่อยนิดหน่อยเบ็ดเสร็จรับไปเท่าไหร่ครับ เธอเดิม347 บาท ถือว่าโอเคนะ พอเลิก ลิเกเลิกนะ ได้มา 1,121 บาทนะพอแล้วกำไร แล้วนะหาตังค์กินข้าว ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ มีเกมอะไรแนะนำก็ฝากไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยอย่าลืมติดตามเพจช่องเฮียบอยซอยถี่ด้วยนะจ๊ะจ้ะไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย